ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สัญญาไว้กับหลายๆคน นั่นก็คือ รวมดาวกระเป๋า Loewe ไซส์ Mini ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Hammock Puzzle Gate Flamenco Balloon ค่ะมาหมดเลยสะพายออกมาแล้วเป็นยังไง ใส่ของได้เยอะไหม เรารวบตึงมาให้แล้วนะคะ จะแซ่บแค่ไหนพร้อมแล้วไปดูกันเลย เรามาเริ่มที่ใบแรกกันเลยดีกว่าชะดา นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ น้อง Hammock Drawstring นะคะ ตัวนี้เป็น Anagram Size Mini นะคะ สีเป็นสี Ecru กับสี Tan นะคะ ก็คือจะเป็นสีแบบออกสีขาวครีมตรงนี้ แล้วก็ใน detail ที่เป็นหนังทั้งหมดเป็นสี tan ที่เป็นสี signature ของ Loewe เลยนะคะ ตัวนี้เป็นหนัง smooth calf นะคะ แล้วก็ตรงฝั่งที่เป็นแบบว่าตรง canvas ตรงเนี้ยเขาเป็นแจ็คการ์ดก็คือเขาจะทอลาย anagram นี่เห็นปะลาย anagram แบบ Loewe อะของจริงคือสวยมาก และอย่างที่จี้เคยเปิดให้ดูในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าสำหรับกระเป๋า Hammock เนี่ยจริง ๆ แล้วบอกเลยว่านางเป็นกระเป๋าแบบประจำชาติของ Loewe มาก คือเห็นหางตาก็รู้ว่าคนนี้ถือ Loewe มานึกออกไหมคือโดยเฉพาะถ้าเป็นรุ่น Hammock นี้นะคะ ซึ่งชื่อ Hammock อันนี้ก็คืออย่างที่เราเคยบอกไปนะว่าก็คือมาจากคำว่า hammock ที่แปลว่าเปลแบบเหมือนไกวเปลอย่างเงี้ย เอกลักษณ์ของรุ่น Hammock นะคะ คือเขาสามารถแบบว่าถือและปรับลุคได้หลายแบบหลายทรงมาก เราอยากจะถือแบบนี้เลย หรือเราอยากจะแบบดันเข้าไป แล้วก็ลูดให้สุดข้างๆอย่างเงี้ย ก็ได้ หรือเราอยากจะปล่อยสยายปีกรำแพนออกมา ให้มันดูเป็นแบบ hammock แบบว่าสมศักดิ์ศรีก็ย่อมได้ หรือว่าอยากจะหันมาข้างๆนะคะ เราก็คือสะพายเหมือนเป็นแบบว่ากระเป๋า drawstring หนึ่งใบก็ได้ แล้วที่สำคัญคือนางแบบไปได้กับทุกลุคจริงๆ กับชุดเนี้ยคือเป็นเดรสก็ได้ หรือจะเป็นเดรสกรุยกรายก็ได้ เพราะว่า detail นางสยายปีกต่างๆ อยากจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแบบ casual jeans and tee หรือจะลุคทางการลุคอะไรได้หมดนะคะ และที่สำคัญของนางคือใส่ของได้เยอะกว่าที่คิด เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ นี่ พื้นที่ข้างใน แอบกว้างอยู่นะ แล้วก็ทั้งสองฝั่งตรงเนี้ยมีช่องแบบใส่การ์ดใส่อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆ น้อยๆ ตรงเนี้ยได้เลย ว่าแล้วนะคะ ก็ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือใส่อะไรได้บ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูหนึ่งนะคะ กระเป๋าสตางค์แว่น AirPods ลิปสติก เจลล้างมือ มือถือ มีอะไรอีกอะกล้องไป ได้อีกค่ะ เนี่ยดูดิทุกคน และที่สำคัญคือน้องก็ยังเป็นทรงเหมือนเดิม เฮ้ย ใส่ของได้เยอะ เยอะกว่าที่คิดจริงๆ สำหรับตัว Loewe Hammock Drawstring นะคะ ตัว Anagram Mini ตัวนี้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ และใบต่อมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่เป็นสัญลักษณ์สัญชาติ Loewe อีกนะคะ นั่นก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณ Puzzle Mini Bag ใบนี้ค่ะ ตัวนี้ที่อยู่ในมือจีจี้นะคะ ก็คือกระเป๋า Loewe Puzzle นะคะ Mini Bag สี Ghost กับ Soft White นะคะเนี่ยมันจะมีทั้งสี Soft White นะคะ ก็คือจะเป็นสีขาว แล้วก็สี Ghost ก็คือจะเป็นสีแบบเทาอ่อนอ่อนมาก สวยอะสีแบบมันดูเย็นๆ ดู cool ๆอย่างงี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ handle กับตัว strap ต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องหัวซิปดูหัวซิปความเก๋ ตรงนี้ก็คือเป็นสี tan ใบนี้บอกเลยมีความแซ่บมากๆ นางเป็นได้ทั้งกระเป๋าแล้วก็เป็นได้ทั้ง accessories นะคะ เวลาสะพายเนี่ยคือแบบดูเด่นมาก คือดูออกมาแบบโอ้โห stand out มากๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือนางมีความเป็น unisex ด้วยนะ เห็นแบบหนุ่มๆ เอาไปสะพายเป็นกระเป๋าแบบ accessory อะไรเงี้ย ก็สวยมากสำหรับตัวกระเป๋า Puzzle เนี่ยจริงๆแล้วขึ้นแท่นเป็น classic item ของ Loewe แล้ว เพราะจริงๆแล้วเขามีมานานมาก รู้สึกน่าจะคลอดออกมาก่อนตัว Hammock ด้วยซ้ำเอกลักษณ์การตัดเย็บของหนังของนางอะคือดูมีความแบบคลาสสิกแต่ล้ำอะออกงานได้ลุคแบบทางการก็ได้ อยากจะสะพายวันชิลๆก็ได้ หรือเราจะเดินทางก็ยิ่งได้ปิดมิดชิดแล้วก็สวยค่ะ นี่เห็นปะเปิดมาช่องซิปเขาตรงนี้นะคะ ก็คือจะปิดแบบ 100%เลย ไม่ต้องเน้นโลโก้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย เอกลักษณ์คือชัดเวอร์ อันนี้ก็เหมือนกันมองเห็นหางตาก็รู้ว่าคือ Loewe เก๋ค่ะ นี่แล้วสายถอดได้ด้วยนะ ขออนุญาตให้ดูdetail ตรงตัวเกี่ยวของเขาเนี่ยเห็นปะนี่ก็ Loewe สายปรับไม่ได้นะ แต่มันก็คือความยาวกำลังดีที่จะแบบเฮ้ย cross body แล้วจะกำลังพอดีพอดีเหมือนอย่างจิจี้ไงเกือบเกือบจะถึงสะโพก แต่ก็ยังไม่ถึง ด้านนอกตรงนี้นะคะ เป็นสีเทาอ่อน เปิดมาเป็นอีกสีจ้า เป็นสี soft white นะคะ แล้วก็เปิด ตัว lining ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น fabric เนาะเป็นผ้า เป็นช่องโล่งๆเลยหนึ่งช่องนะคะ จะมี care book ให้แบบนี้ ว่าแล้วนะคะก็ถึงช่วงใส่อะไรได้บ้างอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวมาใส่ให้ดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ ใบสั้น โทรศัพท์มือถือ AirPods ได้ เจลล้างมือ ลิปสติก เราจะลองกล้องถ่ายรูปมา นี่นะอ่ะเราใส่ เนี่ยไม่ต้อง ได้นางก็พล่มลงไปเฉยเลยทุกคน ไม่ได้จกตานะจ๊ะ คือแบบว่าซิปก็ไม่ได้มีความถูกอ้าถูกง้างใดๆ ปิดนะคะ อ่ะ โอเค ใส่ของได้จุมากเลยดูดิ เห็นปะเนี่ยกดให้ดูเห็นปะไม่ได้มีความอ้วนแบบว่าพุงปิ้นอะไรอย่างงี้เลยเลิศมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันนิดนึง ราคานะคะอยู่ที่ 66,900 บาทค่ะ และใบต่อมานะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในกระเป๋า must have ของ Loewe อีกหนึ่งใบเลย นั่นก็คือ Gate Duo Mini นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสี Ghost กับ Light Ghost ก็คือจะเป็นสีแบบเทาอ่อนแล้วก็เทาอ่อนมาก สวยมากแล้วก็ส่วนตัวสาย belt กับตัวที่เป็นสาย strap นะคะ ก็คือคาดด้วยสี tan โอ้เป็นสีที่สวยเห็นแล้วแบบกระชากใจมาก ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นไซส์ Duo Mini นะคะ ก็คือเป็นไซส์ใหม่ คือเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นที่เป็น Gate Mini ตัวที่จี้เคยรีวิวไปเมื่อปีก่อน เขาก็จะมีพวก detail ต่างๆ ที่ปรับเปลี่ยนแบบให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่ practical หรือว่าสะดวกสบายต่อชีวิตประจำวันมากขึ้น อาทิเช่นหนึ่งก่อนเลยกระเป๋านะคะ เขาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตัว flap หรือฝาปิดของเขาเนี่ยตรงเนี้ยเขามีกระดุมเพิ่มมาให้ตรงนี้ทุกคนขออนุญาตเปิด นี่ค่ะ สายนางคือถอดได้ ตรงนี้นะคะถอดได้ อยากจะเป็น cross body ก็ได้ อยากจะเป็น shoulder ก็ได้ อยากจะเป็น belt แบบคาดอกก็ได้ หรือจะถอดแล้วถือเฉยๆ เหมือนเป็น clutch ก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเอามือแบบสอดมาตรงเนี้ย มันก็ยังมีที่ให้ถือแบบอย่างนี้อยู่เห็นปะแล้วก็รุ่น Gate จะใช้คำว่า Gate ไม่ได้เลยถ้าขาดสิ่งนี้นะคะนี่คือที่มาว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่า Gate ทุกคนเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเขาทำเหมือนตัวบานพับประตูเห็นปะข้างๆ เก๋เนาะเป็นเหมือนบานพับประตูอย่างนี้ทุกคนแต่เปิดไม่ได้นะอย่าไปเปิดนะอย่าหาทำอ่ะเปิดมาปุ๊บข้างในนะคะ lining ของเขานะคะ เป็นหนังกลับหมดเลย เหมือนเดิมเลยเป็นหนังกลับนะคะ เนี่ยมีช่องเล็กไว้ใส่ของ แล้วก็เป็นช่องหลักอยู่ตรงนี้เลย โอเค ว่าแล้วนะคะไม่รอช้านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงใส่อะไรได้บ้างอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู สมมตินะ อันนี้ใส่กล้องถ่ายรูปเลย อ่ะ กระเป๋าสตางค์อ่ะ ลิปสติก อ่ะ นี่ โอเค นี่เลยค่ะ เป็นไงคะ ปังมากใส่ได้เยอะกว่าที่คิด และสำหรับราคาค่าตัวนะคะของ Gate Duo Mini ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 51,500 บาทค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะ เราก็เดินทางมาถึงใบที่ 4 กันแล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะ นางเป็นน้องใหม่มาแรงมากที่กำลังขึ้นแท่นความเป็น must have อีกหนึ่งใบเลย นั่นก็คือ Flamenco Clutch ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไซส์มินิแล้วก็สีฉ่ำกรุบมากค่ะ สี blossom ตัวนี้เขาก็คือจะมีความแบบว่าเรียบง่าย แต่มี detail ที่พริ้วไหวดูมี movement เหมือนระบำ Flamenco เห็นปะ detail ของเขา เป็นเชือกรูด drawstring ข้างๆนะคะ ให้นึกถึงระบำ Flamenco นะคะ 3 2 1บรึ้ม เนี่ย รูดขึ้นมานะเห็นปะคือสามารถแบบเก็บเป็นทรงเหมือนข้างบนเหมือนเป็น ruffle ของกระโปรงได้เลยอะ สวยมาก แล้วก็ตรงกระดุมตรงนี้เขาก็เป็น magnet นะคะ มีสายสะพายยาวด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ lining ข้างในเป็นหนังกลับนะคะ เป็น suede นุ่มนิ่มสวยนุ่มนิ่ม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่านางจะย้วยจะยู่จะอะไร เพราะว่านางเกิดมาเพื่อการนี้อยู่แล้ว เราจะสะพายเป็นกระเป๋าแบบว่า cross body ก็ได้ เนี่ยดึงเข้ามาเป็น drawstring bag อย่างเงี้ยทุกคน สวยมาก มีความแบบ drawstring พริ้วไหว หรือจะถอดสายหรือเก็บสายไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ถือเป็นคลัชตามชื่อเขา อะไรก็คือได้หมดเลยตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลุคที่เราได้เนี่ยมันก็คือจะดูมีความแบบมินิมอลแต่มีความ artsy อยู่ข้างใน แล้วที่สำคัญมีสีให้เลือกหลายสีมาก แต่สีนี้ที่อยู่ในมือจี้นะคะ อันนี้คือสี Blossom ว่าเราไม่รอช้านะคะ ถึงช่วงใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาใส่ของให้ดูเลย อันนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะได้สบายมากเลย อ่ะหนึ่งกระเป๋าสตางค์ วงเล็บใบสั้น โทรศัพท์มือถือ AirPods เจลล้างมือ ลิปสติก กล้องถ่ายรูป แว่นกันแดด คน ใส่ได้เท่ากับ hammock เลยอะเนี่ยแล้วก็ปิดกระดุมได้ด้วย แล้วก็ลองดูสิว่ารูด ก็ยังจะอุตส่าห์รูดได้ รูดได้อยู่ทุกคนยังรูดได้อยู่นี่พอมันรูดเข้ามาแล้วมันเหมือนแบบเหมือนดอกไม้บานอย่างนี้เลยอะ ดูดิคะ สวยมาก ใครที่เป็นสายมินิมอลอยู่แล้ว และชอบความเลอค่าของหนังในแบบฉบับของ Loewe บอกเลยว่าอันเนี้ยจะต้องฟินนะคะ และในส่วนของราคาสำหรับตัว Flamenco Mini Bag ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 61,900 บาทค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงใบสุดท้ายกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าใบนี้นี่คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์มากนางปังมากสวยมาก รุ่นนี้เลย น้อง Balloon ค่ะ เย้ ตัวนี้นะคะเป็น Balloon นะคะ เป็นหนึ่งใน Anagram Series นะคะ เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่นาน ตัวฐานเขาตัวสายเขาตัวหูเขาเป็นตัวหนัง แล้วตรงตัวกระเป๋าของเขานะคะ เป็น Anagram Jacquard เป็นตัวผ้าที่ทอลาย Anagram ลงไป ทรงของเขามันเป็นทรง bucket แล้วก็เป็น drawstring ขออนุญาตให้ดู detail แล้ว detail ยังเก็บทุก detail ที่เป็น detail ของไซส์ small ใบใหญ่กว่านี้ได้ครบถ้วนมากๆ ไม่ว่าด้วยสายด้วยฐานอะแม้กระทั่งตรงเชือกรูดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี anagram dice แบบเนี้ย เห็นปะ เนี่ยก็คือที่เป็นโลโก้ Loewe อย่างเงี้ยก็มีปกติตรงฐานค่ะ ฐานก็ยังมีโลโก้ Anagram อยู่แบบเนี้ย คือแบบถูกทุกข้อแล้วไซส์มันแบบกำลังดีมากๆ พอสะพายแล้วอ่ะ มันก็จะได้รู้ความ chill ความ relax สบายๆ แต่มันก็จะมีความ sophisticate อยู่ มีความคล่องตัว ก็คือถูกทุกข้อจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด นี่ คือนอกจากจะมีตรงสายที่จะเป็นสาย strap สะพายที่เป็น cross body แบบนี้แล้ว มีหูหิ้วให้ด้วยอ่ะ เหมือนตัวใบใหญ่เลยตรงนี้แหละที่ love แล้วก็สายตรงนี้นะคะ ปรับได้ 6 ระดับนะคะอ่ะ แล้วแอบให้ดูโลโก้ตรงสายตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมมีการสแตมป์โลโก้สีทองลงไปด้วยนะว่า Loewe แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะอ่ะว่าแล้วก็รูดเชือกออกมา นี่ข้างในนะคะ ก็คือจะเป็นตัว suede นะ เป็นหนัง suede สีทองนะคะ ว่าแล้วนะคะ ตามธรรมเนียมค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงใส่อะไรได้บ้าง อันนี้คงไม่ต้องเดาใส่ได้เยอะแน่นอนนะคะ กระเป๋าสตางค์ค่ะ โทรศัพท์มือถือ เจลล้างมือ ลิปสติกค่ะ AirPods แว่นตา กล้องถ่ายรูป จริงๆยังได้อีกนะ ทุกคนยังเหลือ ตลับแป้งค่ะ เพิ่มเข้าไป นี่นะคะ อ่ะแล้วรูดให้ดูปึ๊บ เสร็จแล้วทุกคน เนี่ยทุกคน คือแบบนี่ใส่ของแน่นของเยอะขนาดนี้นางไม่มีความเสียทรงเลย โอ้ยถูกทุกข้อ อันนี้คือชอบมาก love มาก love มากที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ ใบนี้ต้องจัดว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะ ราคาอยู่ที่ 59,900 บาทค่ะ โอเคค่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรวมดาวชาวแก๊งมินิของ Loewe ทั้ง 5 รุ่นนะคะ ฟินมากสำหรับคลิปนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถ้าใครรู้สึกสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าช็อปออนไลน์กันได้ทาง Line Official ของ Loewe นะคะ ก็คือ @loewe_th นะคะ แอดเลยทักเลยตอบไวมาก ตอบว่าไวแล้วส่งไวยิ่งกว่า ส่งฟรีด้วยเลิศมาก โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ